วันถูกต้อง
เหมือนอายุจะเป็นเพียงตัวเลขสำหรับเธอ สาวหลังวัยเกษียณที่เลือกลงลู่วิ่งเป็นงานประจำในวัย หกสิบห้า ปี และเธอกวาดรางวัลมาแล้วมากกว่า สามร้อย สนามแข่ง ผู้คนแถวถนนเส้นทางรอบๆวังสวนจิรดา และสวนจตุจักรอาจพบเห็นเธอในสนามซ้อมเป็นประจำ แม้จะออกสตาร์ตตอนอายุเข้าเลขสี่ แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคสำหรับแชมป์วิ่งมาราธอน ปณิธินาถขจรอรุณวงศ์
อืมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณพี่
ค่ะขอบคุณ
เรียกคุณพี่ดีกว่า
โอ้โห
นี่
คุณคุณพี่ปณิธินาถนะฮะ ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
ชื่ออ้อยค่ะ
ชื่ออ้อย เรียกว่าเรียกว่าพี่อ้อยกันหรือว่าบางทีก็อาจจะแบบป้าอ้อยอะไรเงี้ยนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะได้ยายก็ได้
โอ้โห แล้วนี่ที่คุณจอมขวัญถือนั่นก็คือ
โอ้ยายอะไรเหรอ รางวัลชนะเลิศมาราธอนอะอะไรเนี่ย สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร รุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหญิง
ค่ะ
อุดรธานีมาราธอนครั้งที่สอง
ค่ะ
วันที่
อ๋อ นี่ก็ล่าสุด
ปีนี้เลยนะคะ
ปีนี้
มีนาคม
วันที่หกมีนาคมนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้โหและนี่อีกด้านหนึ่งก็เป็นถ้วยส่วนหนึ่งที่นำมานะฮะ
วันหกมีนาคม
ที่ซื้อมา
ได้มา
นี่นะฮะ มีบางนี่นี่ฮะ
ค่ะ
รุ่นนี้ก็ รุ่นนี้ก็หกสิบปีนะครับ
ค่ะ
สิบกิโลนะครับนี่ก็อายุห้าสิบปีใช่ไหมฮะคุณคุณพี่อ้อยฮะ
ค่ะ อันนี้ สิบปี ค่ะ ค่ะสิบชั่วโมงค่ะวิ่งสิบชั่วโมง
โอ้โหนี่ วิ่งสิบชั่วโมงนะฮะ โอ้โห
ค่ะ
ฮะเขาเขา
อัลตร้ามาราธอนสิบชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ที่สวนพฤกษชาติบางกะปิกรุงเทพวิ่งสิบชั่วโมง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาไม่นับอันนั้นอันนั้นคือไม่เอาไม่เอาระยะทางเอาเอาเวลาสิบชั่วโมงครับหรือว่าไงครับ
เอาเอาเวลาสิบชั่วโมงคือต้องเอ่อเมื่อปีนี้ไปไม่ได้ไปติดผู้สูงวัยหัวใจแกร่งก็เลยไม่ได้ไปวิ่ง
อืม อืม อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแข่งซ้อนกัน
อ่ามัน
เราก็ต้องลองเลือกอีกที่หนึ่ง
อ่ามัน
โอ้โห
<laughs> ก็เลยไปไม่ได้ปีที่แล้วของอันนี้ของปีที่แล้ว
โอ้โห
คุณพี่หน้าท่านผู้ชมฮะหน้าตาแบบใสมากเลยนะฮะ
ก็ปีนี้
อ่า
ให้ดูรูปร่างของของคุณพี่สิ
ใช่ใช่โอ้โหแบบ
ขอบคุณค่ะ
ดูรูปร่างคุณพี่แล้วดูรูปร่างเราสิคะ
ธรรมะทแมง ธรรมะทแมง
ค่ะ
กลุ่มกลุ่มเดียวกันที่อายุหกสิบห้านี่นะมีเราอยู่คนเดียว
มากเลยผม เลยฮะ
แต่คนอื่นมีแต่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเขาบอกโอ้น้องน้องเขาจะเรียกน้องนั้นนะ
นี่
พอพอเห็นข้างหลังบอกน้องแต่ถ้าหากว่าเห็นข้างหน้าอุ้ยป้านี่นาอะไรนี่
<laughs>
โอ้โห
บอกไม่มีปัญหา
ดูสิฮะ
ขอขอดูการแต่งกายก่อนเป็นอย่างแรกได้ไหมคะ
โทษโทษ อยากให้ดูเลกกิ้งเธอเป็นสำคัญเธอแรงตรงนี้
ว่านัก
เนี่ยชุด
โอ้โหดู
ออกลายมา
นี่ก็เป็น
ชุดเธอสิดูดู
เลย <laughs> นี่
ธรรมะทแมงมากคือชุดวิ่งมาราธอนก็ต้องแบบนี้แหละฮะ
แรงอ่ะ
ค่ะ
แนบเนื้อนะฮะเพื่อ
บางกว่านี้ค่ะบางกว่านี้
บางกว่านี้
อ๋อ
ค่ะ
บางกว่านี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องมากว่านี้อืมค่ะค่ะ
บางค่ะค่ะ
แล้วก็นี่
เพราะต้องสี่สิบสองกิโลใช่ไหมครับเวลาวิ่ง
นี่อะไรครับพี่อ้อยฮะนี่อะไรฮะ
อ๋ออันอันนี้ไว้ใส่ใส่ของใส่พวก
เก็บเศษตังค์เหรอคะ
สัตว์เศษสตังค์ใส่ตังอะไรเงี้ยเวลา
อ๋อใช่เหรอค่ะ
<laughs> บางทีไม่มีก็ ซื้อของข้างทางทานได้
อ
อ๋อ
ติด
แต่
ืม
ไว้
เวลาเราแข่งเราคงไม่ใช้
ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมฮะแล้วก็มีนาฬิกาใช่ไหมฮะ
มีนาฬิกา มี
มีนาฬิกา
มีสร้อย
ค่ะ
แล้วก็ต้องมี
อ่า ประจำ
มีมีผ้านะฮะแล้วแว่นอยู่ด้านหลังนี่แว่นไหนไหนคุณพี่อ้อยใส่ใส่แว่นหน่อยฮะใส่แว่นหน่อย
ค่ะ <laughs> ลืมไป พอดีปกติต้องใส่ไงฮะ
ใส่แว่นหน่อยนี่
แล้วก็นี่
โอ
พร้้อมแล้วโอ้โหสวยมากถอดได้แล้วครับ ให้ดูแค่นั้นเองฮะโทษฮะขอขออนุญาตแตะเนื้อต้องตัวนิดนึงได้ไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ สบายมากค่ะ
คุณผู้ชมฮะ
<chuckles>
เป็นไงครับ
แล้วดูยิ้มสดใสมากเลยเนี่ย
ค่ะ
เราหกสิบห้าแล้วเราจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่เอาเราตอนเนี้ยเราเป็นยังไงดีกว่า
อืม
กนก คุณกนกปีนี้เท่าไหร่คะ
ปีแหม
โอ้โ
ขอประทานอภัย
ถาม
เอาสิ
ห
ทำไม
เอาสิ เอาสิ ปกติไม่ค่อยกล้าถามอายุผู้หญิง วันนี้ผู้หญิงถามอายุคุณกนกอ่ะ
โอ้โห
เอาสิ
แล้วพี่อ้อยวิ่งวันหนึ่งเนี่ย
<laughs> ไม่ตอบอ่ะ
ต้องวิ่งทุกวันใช่ไหมฮะ
วิ่งก็เนี่ยเมื่อเช้านี่ลืมไปเห็นคุณเอนัดวันที่ยี่สิบสองกำลังจะออกไปซ้อมอยู่พอดีค่ะ
อ๋อ
ลูกสาวทักเฮ้ยแม่แม่จะไปนู่นไม่ใช่เหรอ
อืม
อ้าวจริงเหรอเมื่อคืนก็ลืมถามที่โทรไปนะคุณ
ทีมงานเรานะคะ
อ่า
คือจำผิดนึกว่านัดยี่สิบสอง
อ่า
ใช่ค่ะ
จริงๆนะนัดวันนี้
นั่นนะสิฮะก็ยังงงอยู่ว่าเขาก็นัดยี่สิบสอง
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ซ้อมเลยวันนี้
ไงฮะ ก็เลยไม่ได้ซ้อมอ่ะเดี๋ยว
ซ้อมทุกวันวิ่งทุกวันเลยนะฮะ
วันเว้นวันตั้งแต่พัทยามาพอดีงานมันเยอะก็เลยว่าจะออกไปซ้อมวันนี้
งานเยอะคืองานแข่งเหรอคะ
เป็น
ไม่ใช่
งานที่ทำ
ส่วนตัว
งาน
งานส่วนตัว
รีด
รองงานรอง
โอ้
รีดผ้า <chuckles> ค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ
รับรีด้ผ้า
อ๋อโอ
รับรีบแล้ว
ค่ะ
้
แล้วเวลาไปซ้อมเวลาซ้อมสำหรับนักวิ่งมาราธอนเนี่ยเขาซ้อมยังไงฮะ
เออก็
ก็คือต้องซ้อมวิ่ง
ซ้อมวิ่งค่ะ
ต้องซ้อมวิ่งไกลๆอย่างนี้แหละฮะ
ต้องวิ่งวันหนึ่งนี่ถ้าหากตอนแรกๆเมื่อสมัยก่อนนะคะที่ยังเข้าวงการใหม่ๆนะคะ สองชั่วโมงสามชั่วโมงต้องยืนอยู่ได้ซ้อมจะลงมาราธอนครั้งหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอ่ะเพราะว่า
อยู่ตัวละ
มันอยู่ตัวแล้วค่ะเราก็ซ้อมไม่เกินอ่ายี่สิบโลไม่ก็สิบเจ็ด
อืม
สิบแปดโลอะไรแค่นี้วัน
ทุกวันนะฮะ
ค่ะก็
วิ่งวันหนึ่งสิบกว่าโล
อย่างต่ำต้องสิบโลค่ะ
เฮ้ยใครทำเสียงอะไรเนี่ย
พี่นั่นแหละ
พี่แหละพี่แหละ
<chuckles>
วิ่งวิ่งวิ่งวันละสิบเจ็ดสิบแปดโลในการในการในการซ้อมเนี่ย
โอ้โห
วิ่งด้วย speed ปกติ
ค่ะก็มีทั้ง speed แล้วก็ปกติ
ที่เขาเรียกวิ่งคอร์ดลงคอร์ดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอืม
ค่ะลงคอร์ดก็ลงค่ะแล้วสุดท้ายก็มา speed แบบลงคอร์ดนะคะ
แล้วพี่ซ้อมตอนกี่โมงฮะปกติซ้อม
ตีห้า
ตีห้า
ออกตีสี่
โอ
ตี้สี่กว่า
ทำไมต้องขนาดนั้นนะฮะทำไม
มันอากาศมันบริสุทธิ์ดี
อ๋อเอ๊ะบ้านต้องอ้ยู่แบบไกลจาก
โอ
ไม่
ถนนเยอะๆด้วยป่ะคะ
ก็นั่นแหละรอบวังก็แค่ถ้าพอสายหน่อยรถเยอะไงคะ
ออกไปวิ่งที่ไหนนะคะ
รอบวังสวนจิตนะคะ
อ๋อรอบวังสวนจิตโอ้
อ๋อเหรอฮะ
วันละห้ารอบ
โหอากาศดี
ที่บอกตีสี่ตีห้าเนี่ยที่นู่นนะฮะอ๋อเหรอฮะ
สี่รอบห้ารอบ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ๋องั้นคนคนแถวๆนั้นก็จะคุ้นหน้าพี่อ้อยสิคะ
รู้ค่ะรู้หมด <chuckles>
อ๋อ
วันละสี่ถึงห้ารอบ
ใช่ค่ะ <chuckles>
พี่เชื่อไหมว่าตอนผมเรียนอยู่วัดเบญนะ
ครับ
สมัยมมสี่มห้าผมวิ่งแค่วันละรอบเดียวเนี่ย
ค่ะ
ผมยังจะ ตอนอายุสิบห้าสิบหกนะ
ยังจะไม่โตมาจนถึงป่าน
โอ
ยังจะไม่
นี้เลย
้
ไหวยังจะไม่รอดเลยรอบเดียวอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะและที่เมื่อสักครู่นี้พี่กนกอ่านเนี่ยมีวิ่ง
สิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงแปลว่าอะไรคะ
เออ ก็ไม่รู้เขาอัลตร้ามาราธอนอ่ะมันเกินกว่ากว่า
Ultra
วิ่งต่อเนื่องกันเลยอะครับ
เกินกว่าสี่สิบสองต่อเนื่อง
Ultra คือพิเศษเลยฮะ
พิเศษค่ะมันมันมากกว่าสี่สิบสอง
ชาวบ้านเขาวิ่งมาราธอนคุณพี่เนี่ยล่อไป ultra เลย
ใช่
สิบสิบชั่วโมงต่อเนื่องเหรอคะ
ค่อย ก็ก็จะมีพักทานน้ำ
อ๋อ
อะไรพวกเนี้ยทานอาหารได้อะไรเงี้ยค่ะก็
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
แล้วประวัติชีวิตที่บอกว่าเริ่มต้นวิ่งตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ไปเรื่อยๆ เอ่อตอน เริ่มมาก็มาออกกำลังตอนนั้นมันอ้วนอ่าน้ำหนักประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสี่อ่ะก็อายุสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ยมันเริ่ม
มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
น้ำหนักค่ะ
อ่าแล้ว
ไม่เคไม่เคยวิ่งเลยเลยออกมาตรงท่าวาสุกรีค่ะก็เลยไปซ้อมวิ่งที่นั่นก็ก็มารู้จักกับพรรคพวกที่เขามาวิ่งกันเนี่ยออกไปวิ่ง
วิ่งจ็อกกิ้งอ่ะคือวิ่งจ็อกกิ้งใช่ไหม
ตามงานอ่ะฮ่าฮ่า แล้วเขาเลยชวนชวนไปก็เลยติดเลยตั้งแต่นั้นมา
ลดน้ำหนัก